สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรม เกี่ยวกับหลักกฎหมายภาษีอากรค่ะ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้หลักกฎหมายภาษีอากรกับเรื่องต่างๆ ดังนี้ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ขององค์กรและสังคม และหัวข้อที่ 1 นะคะ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดี ความถูกต้องที่แสดงออกทั้งกาย วาจา ใจ จริยธรรมหมายถึงกฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามเหมาะสมและเป็นที่นิยมชมชอบ หรือยอมรับจากสังคม เพื่อความสันติสุขแห่งตนเองและความสงบเรียบร้อยของสังคม ซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงความซื่อตรง ความสุจริตกาย สุจริตวาจา สุจริตใจ ตัวบทที่ยกมาในวันนี้นะคะก็คือมาตรา 5 ภาษีอากรซึ่งบัญญัติไว้ในลักษณะนี้ ให้อยู่ในอำนาจหน้าที่และการควบคุมของกรมสรรพากร สำหรับมุมมองจากตัวบทที่ยกมานะคะ ในสังคมปัจจุบันได้ตระหนักถึงการประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีงามเหมาะสม ซึ่งตระหนักถึงความสุจริตและประพฤติตนเป็นคนดีของสังคม แน่นอนว่าเมื่อมีบุคคลอยู่ร่วมกันจำนวนมาก ย่อมมีสิ่งที่เรียกว่าการกำหนดกฎเกณฑ์มาเป็นข้อบังคับให้เกิดความสงบเรียบร้อยและมีตัวแทนในการจัดการสิ่งเหล่านั้น ซึ่งอาจจะต้องยอมเสียประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ดังนั้นจากตัวบทที่ยกมาเพื่อจัดสรรทรัพยากรและสิ่งต่างๆ ให้พัฒนาต่อไปได้ จึงต้องมีการจัดสรรจัดเก็บภาษีและกฎหมายได้ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่กรมสรรพากร เพื่อจัดเก็บภาษีและจะได้นำภาษีดังกล่าวกลับมาพัฒนา ดังนั้นผู้มีอำนาจจึงต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่นำภาษีไปใช้ในทางที่ไม่ชอบเพื่อสันติสุขแห่งตนเองและสังคม หัวข้อต่อมานะคะ ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความมีวินัยหมายถึง ระบบระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับสำหรับการควบคุมความประพฤติทางกายวาจาใจของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมหมายถึง การรับรู้ฐานะของตนในบทบาทที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม สามารถช่วยเหลือตนเองได้และแยกแยะสิ่งถูกผิดได้ มาตรา 10 เจ้าพนักงานผู้ใดโดยหน้าที่ราชการตามลักษณะนี้ ได้รู้เรื่องกิจการของผู้เสียภาษีอากร หรือของผู้อื่นที่เกี่ยวข้องห้ามมิให้นำออกแจ้งแก่ผู้ใด หรือยังให้ทราบกันไปโดยวิธีใดเว้นแต่จะมีอำนาจที่จะทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย และมุมมองจากตัวบทที่ยกมานะคะ ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม การมีความรับผิดชอบในตนเองและสังคมเป็นสิ่งที่บุคคลควรปฏิบัติ และหากโดยเป็นเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่แล้วนั้นย่อมต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น เมื่อเราประพฤติปฏิบัติดีมีวินัยต่อตนเอง ก็จะทำให้หน้าที่การงานหรือการดำเนินชีวิตเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มากก็น้อย ดังนั้นจากตัวอย่างที่ยกมาจะเห็นได้ว่า หากเจ้าพนักงานได้รู้เรื่องกิจการของผู้เสียภาษี และปฏิบัติตามกฎไม่นำออกไปแจ้งแก่ผู้ใด ถือได้ว่าเจ้าพนักงานนั้นมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น และหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถในการทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ตัวบทที่ยกมาในหัวข้อนี้นะคะ คือมาตรา 13 เบญจ การประชุมคณะกรรมการการวิจัยภาษีอากร ต้องมีกรรมการประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมด จึงเป็นองค์ประชุม วรรคสอง ถ้าประธานกรรมการไม่อยู่ที่ประชุมให้กรรมการเลือกกรรมการคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุม วรรคสาม มติของคณะกรรมการให้ถือเป็นเสียงข้างมาก กรรมการคนหนึ่งให้มีเสียงหนึ่งในการลงคะแนน ถ้าคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นชี้ขาด สำหรับมุมมองจากตัวบทที่ยกมานะคะ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถในการทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม การเป็นผู้นำต้องมีเหตุผล มีความรับผิดชอบมากมายหลายด้าน และการจะเป็นผู้นำที่ดีได้ต้องเคารพสิทธิของผู้อื่น เพื่อให้งานต่างๆ บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจากตัวบทที่ยกมา จะเห็นได้ว่าผู้นำมีบทบาทสำคัญมากในการตัดสินใจ เนื่องจากคอยรับฟังความคิดเห็นแล้ว หากการตัดสินใจของคณะกรรมการในที่ประชุมหรือการทำงานนั้นมีข้อขัดแย้งหรือโต้เถียงกันเกิดขึ้นผู้นำต้องเป็นผู้ชี้ขาดการตัดสินใจ ว่าจะฟังความคิดเห็นฝ่ายใดทั้งเพื่อลดการเกิดปัญหาและการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ